สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ สาขาอำเภอร้องกวาง ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการ ตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวก คณะที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 ด้วยความยินดียิ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธิดาศรีมะเดื่อ หัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่สาขาอำเภอร้องกวาง สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่สาขาอำเภอร้องกวาง ตั้งอยู่ถนนสายที่ 101 ช่วงแพร่น่าน เลขที่ 187 หมู่ 6 ตำบลร้องเข็ม อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ มีพื้นที่ทั้งหมด 6 ไร่ 3 งาน 9 ตารางวา เขตรับผิดชอบ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอร้องกวาง อำเภอสอง และอำเภอหนองม่วงไข่ มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจำนวน 11 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 5 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน พนักงานราชการ 3 คน พนักงานจ้างเหมา 1 คน สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่สาขาอำเภอร้องกวาง ได้พัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการให้บริการที่เป็นเลิศ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย
การให้บริการของจุดประชาสัมพันธ์ มีการดำเนินการตามแนวทางมาตรฐานของศูนย์ราชการ โดยมาตรฐานของระบบงาน มีความเชื่อมโยงทำงานร่วมกัน เพื่อให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการใช้บริการของภาครัฐ มีขั้นตอนการดำเนินงาน 3 หัวข้อหลัก ดังนี้ 1. ก่อนเข้าสู่จุดให้บริการ 2. ระบบจุดให้บริการ 3. ระบบสนับสนุนการให้บริการ ด้านงานบริการ มีงานบริการประกอบด้วย 1. งานบริการด้านงานทะเบียนและภาษีรถ 2. งานบริการด้านใบอนุญาตขับรถ 3. งานตรวจสภาพรถ 4. งานประกอบการขนส่ง มีบริการรับเรื่องร้องเรียน และให้คำปรึกษาด้านงานบริการต่างๆ ของสำนักงาน เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่มีหยุดพักเที่ยง สถานที่บริการ ผู้รับบริการสามารถเดินทางมาใช้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว โดยรถโดยสารสาธารณะ หรือรถรับจ้าง รถยนต์ส่วนบุคคล รวมถึงรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางไปยังสำนักงาน และบริเวณทางเข้า มีป้ายแสดงอย่างชัดเจน มีพื้นที่จอดรถไว้รองรับอย่างเพียงพอสำหรับผู้มาใช้บริการ ทั้งบริเวณด้านหน้า และภายในอาคารสำนักงาน มีป้ายบอกตำแหน่งที่ตั้งของจุดบริการต่างๆ มีการออกแบบสถานที่ โดยมีการคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีช่องทางพิเศษ และจัดให้มีจุดประชาสัมพันธ์สำหรับผู้พิการ ทางลาดสำหรับรถเข็นผู้พิการ ที่นั่ง ที่จอดรถ ราวกันตก ถังขยะ จุดบริการน้ำดื่ม ห้องน้ำ สัญญาณเสียงสำหรับผู้พิการ มีที่ว่างใกล้จุดบริการ เพื่อให้รถเข็นของผู้พิการ สามารถเข้าถึงได้สะดวก ไม่มีสิ่งกีดขวาง มีพื้นที่ให้บริการที่สะดวก สามารถให้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีบริการน้ำดื่ม เก้าอี้พักคอย ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการติดสติกเกอร์แถบสี บนพื้นในอาคาร มีป้ายบอกทิศทางไปยังบริเวณต่างๆ มีห้องน้ำจำนวนเพียงพอต่อความต้องการ โดยจะทำความสะอาดเป็นประจำทุกวัน เพื่อความสะอาดและถูกสุขอนามัย จัดสถานที่เขตสูบบุหรี่สำหรับผู้มารับบริการที่สูบบุหรี่ บริเวณด้านข้างสำนักงาน จัดให้มีจุดแรกรับที่จุดประชาสัมพันธ์ เพื่อให้คำแนะนำในการกรอกแบบฟอร์มต่างๆ ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร มีจุดคัดกรองก่อนเข้ารับบริการ และมีตัวอย่างการเขียนแบบฟอร์ม อัตราค่าธรรมเนียม มีการจัดให้มีระบบบัตรคิว เพื่อให้สามารถเข้าถึงจุดบริการได้อย่างถูกต้อง และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีบริการเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ การออกแบบระบบงาน และการขับเคลื่อนการให้บริการด้วยนวัตกรรม การออกแบบระบบงาน และเพิ่มช่องทางการให้บริการ มีการแยกกลุ่มงาน มีการจัดขั้นตอนการให้บริการ เพื่อให้ประชาชนได้มองเห็นอย่างชัดเจน มีการบูรณาการเชื่อมโยงกับสถานตรวจสภาพรถเอกชน มีการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรของกรมการปกครอง มีการให้ข้อมูลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในกรณีที่เกี่ยวกับคดีรถ มีขนาดพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และออกแบบจัดวางเอกสาร ให้สามารถใช้บริการได้อย่างรวดเร็ว จัดทำป้ายแสดงตัวตนของเจ้าหน้าที่ มีคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งจัดทำคู่มือการให้บริการของเจ้าหน้าที่ โดยระบุขั้นตอน ระยะเวลา และข้อมูลที่จำเป็น มีการประชุมซักซ้อม เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำแก่ประชาชนไปในทิศทางเดียวกัน มีการให้บริการข้อมูลแบบออนไลน์ โดยเปิดให้จองคิวผ่านทางเว็บไซต์ gecc.dlt.go.th ของกรมการขนส่งทางบก ทางแอปพลิเคชัน DLT Smart Q การขอแบบฟอร์มเอกสารต่างๆ แอปพลิเคชัน DLT eForm iFile แอปพลิเคชัน DLT QR License แสดงใบขับขี่ มีแบบประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ โดยใช้ QR Code ในการสแกนตอบแบบสอบถาม จัดช่องทางร้องทุกข์ไว้หลายช่องทาง เช่นกล่องแสดงความคิดเห็น รับเรื่องร้องเรียนสายด่วน 1584 และทางเพจ Facebook ของสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ สาขาอำเภอร้องกวาง และโทรศัพท์หมายเลข 054-597-369 ต่อ 371 กรณีมีข้อร้องเรียนผ่านทางช่องทางต่างๆ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริง ชี้แจงเหตุผล ดำเนินการแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งแจ้งตอบข้อร้องเรียน ให้ผู้ร้องเรียนทราบผลการดำเนินงาน การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยจัดให้มีจุดคัดกรองของผู้มาใช้บริการ มีการตรวจวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัย แจกเจลล้างมือ จัดพื้นที่ที่มีการเว้นระยะห่างของที่นั่งพัก ติดตั้งอะคริลิกกั้นพื้นที่ให้บริการ ติดป้ายประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตัวในช่วงของโควิด -19 และทำความสะอาดจุดพื้นที่ให้บริการแก่ประชาชน
ก็วันนี้มาต่อภาษีนะครับที่สำนักงานขนส่งอำเภอร้องกวาง ครับก็ได้รับการบริการอย่างรวดเร็วนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการ กดบัตรคิวนะครับ แล้วก็ได้ เรียก ไม่ต้องรอคิวนะครับ บริการได้รวดเร็วครับใช้เวลาประมาณ1 นาทีเสร็จสิ้นกระบวนการครับ